คำตอบนะครับก็คือว่าไม่ได้แปลกอะไรเลย นะครับที่เราจับ grip strong แล้วเราตีออก slice นะครับเพราะว่าการตี slice ออกขวาการตี hook ออกซ้ายการตี เป็นเส้นตรง square เข้าไปเนี่ย มันอยู่ที่หน้าไม้ครับ ไม่ได้อยู่ที่การจับ grip คุณอาจจะจับ grip strong นะครับโดยที่เข้า Impact แล้วหน้าไม้ยังเปิดอยู่ก็ทำให้เกิดอาการ slice ก็ได้ หรือคุณจะเป็นคนที่จับ grip ค่อนข้าง weak แต่ตอน Impact นั้นหน้าไม้ค่อนข้างปิดกลับทำให้ลูกนั้น hook ไปก็ได้นะครับนั้นสุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายแล้วไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราจับ grip อะไรแล้วหน้าไม้จะเป็นอย่างไรเพียงแต่ว่าวิธีของการจับนั้นเนี่ยมันแค่บ่งบอกถึงความเป็นไปได้นะครับของสิ่งที่จะเกิดขึ้น ของสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อเทียบกับของเดิมเท่านั้น หมายความว่านะครับถ้าคุณจับ grip ค่อนข้าง weak นะครับแล้วหน้าไม้เปิด การจับ grip เป็น normal หรือ strong ขึ้น ก็อาจจะช่วยทำให้คุณหน้าไม้ square ได้ง่ายขึ้นเท่านั้น นะครับ เรื่องของเรื่องคืออย่างนี้นะครับเรื่องของเรื่องคืออย่างนี้มันเป็นเรื่องที่ ผมใช้เวลาสังเกตมาก็ตั้งแต่เริ่มสอนกอล์ฟนี่แหละนะครับ มันเป็นเรื่อง ที่น่าประหลาดใจนิดนึงตรงที่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับคนจับ grip strong สุดท้ายแล้วจะเป็นคนที่ตีค่อนข้าง fade เล็กน้อย คนจับ grip ค่อนข้าง weak ครับสุดท้ายแล้วนะครับไปที่ปลายอุโมงค์เลยคนเหล่านี้จะเป็นคนที่ตี hook เล็กน้อย นะครับหมายความว่าอะไรนะครับหมายความว่าถ้าเรามองทั้งสองมุมมุมแรก เขาเป็นคนที่ใช้ข้อมือค่อนข้างเยอะนะเข้ามา Impact หน้าไม้ค่อนข้างปิดลูกเลยออกซ้ายเพราะนั้นวิธีก็คือปรับให้จับ grip ให้ weak ลงหน่อยเพราะนั้นการที่ข้อมือเรา active หรือว่าเป็นการหมุนค่อนข้างเยอะหรือการปิดหน้าไม้ค่อนข้างเยอะมันก็จะลดลง นะครับ ในทางกลับกันคนที่จับ grip ค่อนข้าง strong นะครับคนที่จับ grip ค่อนข้าง strong นะครับ ก็เดิมก็อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกอะไร ข้อมือจะทำงานเยอะมากไม่ได้นะครับเยอะมากไม่ได้ปั๊บสุดท้ายแล้วมันก็เลยจะออกไปทางลักษณะของการ ติด fade เล็กน้อย นะครับ คราวนี้ ไม่ว่าคุณจะจับ grip อะไรวันนี้ที่อยากจะนำเสนอจริงๆก็คือว่าการรักษาหน้าไม้ให้ค่อนข้าง square ตลอดวงจะดีกว่าตัดปัญหาไปเลยจับ grip strong แล้วมัน fade ทำไมมัน fade ไม่ได้หรือเปล่าไม่เกี่ยวสุดท้ายแล้วเรารักษาหน้าไม้ของเราอย่างไรหมายความว่านะครับ หมายความว่า สำหรับผมจะมองลักษณะนี้นะครับ เอาเป็นว่าผมจับ grip อะไรไม่รู้ละ นะครับแต่เอาเป็นว่า กรณีที่ผมลากไม้ขึ้นมาลักษณะนี้ ผมชอบเห็นหน้าไม้ที่จะมองลูกกอล์ฟอยู่ นะครับ อันนี้คือผมจับ normal grip อยู่ที่ผมจับอยู่ปกตินะครับขึ้นมาถ้าหน้าไม้มองลูกผมถือว่าโอเค สำหรับคนที่จับ grip ค่อนข้าง strong หน่อยนะครับ strong หน่อยคว่ำๆหงายๆมือขวาคว่ำๆมือซ้าย ถ้าขึ้นมาแล้วยังเห็นภาพหน้าไม้นี้ ผมถือว่าโอเค นะครับ มองลูกกอล์ฟอยู่ นะครับ คนจับ grip weak ก็จับไปนะครับ ขวาคว่ำๆซ้ายจะค่อนข้างหงายๆแต่ถ้าขึ้นมาเขารักษาหน้าไม้ให้มองลูกกอล์ฟได้ ผมก็ถือว่าเขาสามารถทำให้หน้าไม้ square ได้เหมือนกัน นะครับ นั้นเช่นเดียวกันนะครับ ขึ้นไปตรงไหนไม่รู้กลับมาปั๊บถ้ายังมองลูกกอล์ฟได้ อันนั้นถือว่าใช้ได้เลย นะครับ เพราะนั้นประเด็นอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะถ้าคนจับ grip strong แล้วเกิดเคสที่เป็นคำถามมา เขาอาจจะ grip strong นะครับ strong มากๆนะผมลองจับดูนะครับ แต่ก็ผมก็สามารถที่จะเปิดหน้าไม้ลงมาได้อยู่ดีนะครับ เข้า Impact หน้าไม้เปิดก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะนั้นมันไม่แปลกอะไร คำถามอยู่ที่ว่าเราจะรักษาหน้าไม้ให้ square อย่างไร นะครับ เมื่อเราจับ grip แบบในแบบต่างๆ นั่นเอง อันไหน work อันไหนได้ทำแล้วเท่าทีตรง อันนั้นคืออันที่ดีที่สุด แต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องรู้ว่าไม่ว่าจะจับอย่างไรคำว่าหน้าไม้ square คืออะไรนั่นเอง นะครับ ลองไปทดสอบดูนะครับ ลองสังเกตดู จับ strong เหมือนเดิมไปก่อนก็ได้ แต่ขอให้ขึ้นมานะครับ take away เสร็จแล้วให้ความรู้สึกของหน้าไม้ยังมองลูกอยู่ อันนี้ผมถือว่าใช้ได้หมดนะครับ ไปลองดูครับ